เนี่ยพี่น้อง สายพันธุ์พวงเพชร เนี่ย เดือนกว่าๆบ่ต้องรอน้ำฝน ดินแล้งแห้งคักบ่มีฝนตกเลยเนี่ยต้นขนาดเนี่ย มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ปลูกจังไดมันสิรอด นี่ เนี่ย เสมอ งามทุกต้น เดือนกว่า ปลูกจังไดมันสิรอดคลิปนี้มีคำตอบครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับ เมื่อนี้ผมจะพาพี่น้องมา เบิ่งไร่มันสำปะหลังพวงเพชร ผมปลูกได้ จะเข้า2 เดือนแล้วล่ะพี่น้องบอกว่าให้อัปเดตเนี่ยหลังจากที่ผมฉีดไอ้ แนนซี่ สูตร20-20 สูตรเสมอครับ มันเป็นยังไง ผมฉีดไปแล้ว ประมาณ7 มื้อครับ เนี่ยประมาณนี้แหละ ต้น ปลูกผ้าแรงพี่น้อง ท้ายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ พี่น้องเพิ่นก็สนใจ เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้ง หลายๆท่านก็ว่าปลูกแล้วมันตาย มันเกิดจากสาเหตุหยัง แล้งนี่พี่น้อง สังเกตดินเลย ตั้งแต่ปลูกมานี่บ่ทันมีฝนลงมาตกใส่เลย เนี่ย แต่ต้นมันคือรอด เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันรอดได้จังได พี่น้อง ก็ถามกันเข้ามาหลายครับ แทบจะบ่มีต้นตายเลยครับเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ไล่ต้นได้เลย จะบ่มีต้นตาย แต่ดินนี่แล้งครับ ให้พี่น้องให้เบิ่งครับ พี่น้องสอบถามกันเข้ามาหลายเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ปลูกผ้าแล้งคือกัน แต่เป็นหยังของเพิ่นคือตาย เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้อง ถึงต้นสุดท้าย เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ดินบัดนี้ เนี่ย ฝนยังบ่ลงใส่จักเทื่อ แข็งครับ ดินบ่มีความชื้น กวดลงไปเบิ่งหาความชื้น บ่มีเลย เนี่ย เริ่มแรกที่ผมปลูก มันสำปะหลังเนี่ย ผมปลูก แล้ว ผมก็ เอาน้ำมาหยดลงตรงนี้ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ติดตามผมมาตลอดพี่น้องจะรู้ แล้วก็จะเห็นครับวิธีทำตั้งแต่เริ่มแรกเลย ผมใส่น้ำธรรมดาหยดลงนี่ หยดลงเหงามันเนี่ยโคนต้น แล้วก็ รอบสอง ผมก็มาผสมกับปุ๋ย ผสม ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ย46-0-0 ตัวหนาหลายๆไนโตรเจนหลายๆครับ1 กิโลต่อน้ำถัง200 ลิตรผมผสมผมก็ ฉีดลงนี่คือกันครับเนี่ยคลิปเดิมๆผมจะมีครับ ฉีดลงใส่โคนต้น แล้วก็หลังจากนั้น มาห่างงานทีมระยะมาประมาณ 15-20 มื้อละ ผมก็ทำการมาฉีดแนนซี่ สูตรเสมอ20-20-20ผมมาฉีดใส่ทางใบที่เนี่ย เพราะว่ามันได้เดือนนิดๆแล้ว นับจากมื้อนั้นมาก็ได้ประมาณ 7-8 มื้อนี่แหละ ก็รู้สึกว่าเริ่มต้นมันสำปะหลังเริ่มงามขึ้นมาแล้ว ทั้งที่ฝนบ่เคยตกเลย ฝนบ่เคยตกใส่เมืองตะดินก็ได้ครับน้องแห้งคัก ก็จะได้ประมาณนี้ รอดตาย แล้วเป็นหยังมันคือรอดตายนี่ พี่น้องก็สิสงสัยกันหลายเป็นหยังคือรอดตาย คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเฮ็ดลงไปพี่น้องพิมพ์เข้าไปหาเลยครับ ความชื้นประมาณดินความชื้นดินประมาณใด ที่เฮาเหมาะสำหรับที่จะปลูกดินที่ปลูกไอ้มันสำปะหลังหน้าแล้ง ผมจะเฮ็ดไว้อยู่ครับ เฮ็ดบอกพี่น้องอยู่ ถือว่าระดับนี้ถือว่าโอเคเด้พี่น้องต้นมันสำปะหลังระดับนี้ เดือนกว่าๆนี่ ยังบ่ทันถึง2 เดือน บ่แม่นผมว่าบ่แม่นผมย่างให้เบิ่งแต่ต้นใหญ่ๆนะครับมันต้นระดับนี้หมดเลย เนี่ยมีแต่ต้นรุ่นนี้หมดเลยครับ ต้นน้อยก็จะประมาณนี้ เนี่ยต้นน้อย เนี่ย ก่อนสิปลูกพี่น้องขุดลงไปซะก่อนครับ ขุดดินเนี่ย ขุดลงไปหาความชื้นที่อยู่ในดิน ถ้าบ้านมีความชื้น บ่มีความชื้นในดินพี่น้องอย่าปลูกครับ พี่น้องบางท่าน ยกร่องแล้วเสียบลงไหวเลย เสียบลงไปประมาณนี้แค่นั้น ตายครับ บ่มีทางรอด ถ้าพี่น้อง ขุดลงไปจนกระทั่งเจอความชื้นน่ะ ความชื้นที่อยู่ในดินไม่ต้องมีอ่ะความชื้นนี่ครับนี่ เนี่ยมีแหละความชื้นที่อยู่ในดินเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกพี่น้องเบิ่งลึกลงไปประมาณใน น่าจะอยู่ประมาณ หาเส้นได้ครับ เนี่ย รู้สึกว่าซุ่มๆจังหน่อยแค่นี้มันสำปะหลังอายุรอดแล้ว กดให้พี่น้องเบิ่ง มันจะมีความชื้นที่เล็ดลอดอยู่ครับ นี่พี่น้อง สังเกตเห็นบ่เนี่ย5 ถึง 10 เซนหมดแล้วพี่น้อง พี่น้องต้องเสียบลงไปอ่ะหาความชื้นที่อยู่ในดิน เนี่ย เห็นบ่ นี่แหละที่ผมบอกพี่น้องมาตลอดเลยว่าความชื้น พี่น้องต้องเสียบท่อนพันธุ์ลงให้ได้ให้ถึงความชื้นที่อยู่ในดินที่มีอยู่ 30% ที่อยู่ในดินน่ะ มันจะลึกลงไปในจังหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยัง ต้นมันสำปะหลังเขาจะรอด แล้วต้นมันก็จะสมบูรณ์แบบนี้ครับ พี่น้องหลายๆท่านนะมันจะเสียบท่อนพันธุ์ลงไปจิ๊บแค่เนี้ย โอกาสรอดมันจะมีบ่บ่มีครับ พี่น้องหลายท่านที่ส่งภาพมาให้ผมเบิ่งนะ จะเป็นแบบนั้นทุกคนเลยครับ ที่ปลูกท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ที่ปลูกท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะ จะเสียบที่บ่ถึงความชื้นที่อยู่ในดิน และทีนี้ต้นมันสำปะหลัง มันก็จะบ่รอด เพราะว่าฝนบ่ตกฝนทิ้มช่วง เสมอครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแนนซี่สูตรเสมอ20-20-20ก็เริ่มงามขึ้นมาแล้ว เนี่ย ผมไม่ได้ เลือกต้นให้พี่น้องเบิ่งดอกผมไล่ให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้เลย ต้นจะอวบ สมบูรณ์งาม ประมาณนี้ พี่น้องท่านไหนที่ข้องใจ ในเรื่องการปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้ง ให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาถามผม เลือกคลิกเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังผมนะ บางคลิปก็อาจจะมีประโยชน์ต่อท่านครับ บ่แม่นว่าเบิ่งแต่คลิปใหม่ๆผมครับ ต้องเบิ่งคลิปย้อนหลังผมนำแน่ พี่น้องจะได้รับประโยชน์และข่าวสารอยู่ในหั้น เนี่ย ผมว่าจะขุดเดือนเมษา พี่น้องที่ตามไปครับ สิเป็นจั่งใด จะคือบ่ จะพอได้ขุดบ่ นี่ก็เดือนกว่าแล้วจะเข้า2 เดือนแล้ว ฝนยังบ่ลงใส่เลย ปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งกับปลูกมันสำปะหลังหน้าฝนนี่จะแตกต่างกันครับพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งนี่ถ้าเราเสียบตื้น เสียบลงไปบ่ลึก บ่ถึงความชื้นต้นมันสำปะหลังก็จะบ่รอดครับจะตาย บ่คือหน้าฝนหน้าฝนนี่ช่วงมีนาเมษานี่เราเสียบไปลงไปแค่นี้ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ฝนตกใส่ประมาณ1เดือนฝนตกใส่ เปอร์เซ็นต์รอด 100% ครับบ่มีตาย จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพี่น้อง พี่น้องอย่าเข้าใจผิด การปลูกหน้าแล้งกับปลูกหน้าฝนนี่ ปลูกบ่คือกัน พี่น้องหลายๆท่าน ก็เคยปลูกแบบใดก็เอาแบบนั้น เกษตรมือใหม่นะครับ เพิ่นคิดว่าเสียบลงไปแค่นิดเดียว มันก็จะรอดบ่รอดเด้อพี่น้อง เพราะว่าความชื้นในดินบ่ได้ บ่คือกันกับมันนาเด้ครับ มันนานี่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆนี่ความชื้นในดินนี่ยังมีสูง แต่ถ้าปลูกในพื้นที่ไร่พื้นที่ไร่ ความชื้นในดินบ่มีเนี่ยแห้งๆจังซี่เนี่ย เปอร์เซ็นต์รอด แทบจะบ่มีเลย ถือว่าระดับนี้ได้นี่ถือว่าโอเคแล้วนี่ ถือว่าผ่านแล้ว แม่นบ่พี่น้อง ได้แล้วครับ ถือว่า สมบูรณ์นั่นล่ะ แต่แล้งคัก ดินนี่แห้งแล้งผมก็รอฟ้ารอฝนอยู่ครับ อยากให้ฝนตกฝนก็บ่ยอมตก พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ สอบถามกันเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาก็ได้ครับ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ อิหยัง เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ปลูกมันหน้าแล้งให้พี่น้องได้เบิ่ง อยากให้พี่น้องปลูกแล้วอยาก ให้พี่น้องได้ผลผลิตครับ บ่อยากให้มันสำปะหลังตาย ผมก็บอกอยู่เสมอบอกพี่น้องอยู่ตลอดเรื่องความชื้นในดิน แต่คลิปนั่นนะที่ผมเฮ็ดความชื้นในดินนะ พี่น้องเขาไปเบิ่งหน่อยครับ เขาไปเบิ่งหน่อยบ่ใครไปเบิ่งบ่รู้ว่าเป็นน้ำหยัง แต่ที่นี่ก็ ทักมาทางเพจผม ส่งภาพมาให้เบิ่งว่าเป็นหยังมันคือตายนั่นเห็นบ่จังซั่นแหล้วที่เวลาผมบอก เวลาผมเฮ็ดคลิปลงไปพี่น้องก็บ่อยากเข้าไปเบิ่ง ที่นี่ก็พากันไปปลูกแล้วมันสำปะหลังตาย บ่รอด ก็เขามาสอบถาม ผมก็บอกว่าให้กลับไปเบิ่งคลิป จะได้เข้าใจ เพิ่นก็ถามทางข้อความก็ดีอยู่ดอกเพิ่นถามทางข้อความผมก็ตอบทางข้อความก็บ่ละเอียดปานใดบ่คือในคลิปครับ มันเดือนกว่า เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อนี่ก็จะเข้า2 เดือนแล้วล่ะ บ่รู้ว่า สิได้ขุดบ่เมษานี่ นั่นปวกขึ้นแล้วพี่น้อง เนี่ยสำคัญเนี่ย ไอ้เจ้าปัญหาเนี่ย เห็นบ่ ทั้งที่ฉีดยาฆ่าปลวกไปดิเนี่ย เดี๋ยวจะมา กำจัดอีก มาฆ่าให้ตายอีก คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับ หลังจากที่บ่ได้อัปเดตโดน เพราะว่า ค่าขุดมันค่าอย่างหลายๆอย่างครับ ราคามันก็เริ่มลงในช่วงนี้ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วตายในช่วงหน้าแล้งก็ เป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้องให้สู้ๆต่อไป อย่าไปท้อ สิ่งใดที่เราเฮ็ดแล้วเราท้อนะ มันบ่ดีดอกครับ คือเรามักในสิ่งใดเราเฮ็ดในสิ่งนั้นแล้วเราบ่ต้องท้อมันเราสู้ไปเรื่อยๆ ผลสำเร็จมันบ่ไกลดอกครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งต้นนี้ ได้กินปุ๋ยแนนซี่เข้าไปสูตรเสมอ ใหญ่เลยอวบขนาด เนี่ย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับฮักกันแพงกันคือเก่าพี่น้อง เป็น FC กันคือเก่าเด้อครับเด้อมีเรื่องหยังก็เข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกัน เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมมาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหามันสำปะหลังเป็นจังไดแน่ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับช่องทาง ช่องของผมนี่เป็นช่องทางที่สื่อสาร ให้พี่น้องพูดคุยกันในทางคอมเมนต์ก็ได้ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ